คุณหารายได้ได้เดือนละเท่าไหร่เนี่ยสมัยนั้นเนี่ย
เป็นเด็กเสิร์ฟสูงสุดก็เดือนหนึ่งแบบ10,000ทีนี้ก็มาเจอรุ่นพี่ชวนทำบาร์ผมว่าสนใจผมชอบอยู่แล้วค็อกเทลอะแต่ว่าผมไม่รู้เยอะนะอะไรเงี้ย ผมก็ตื่นรือร้นมากตอนผมขยันทำงานจริงมันไม่ได้แค่ทำงานแล้วได้เงินแล้วกลับไปคือแม่งมีความรู้เว้ย คือรู้สึกได้เลยว่าวันวันหนึ่งแม่งมีคุณค่า ผมรู้สึกว่าพอแล้วปีนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วไม่อยากเสียเวลามากกว่านี้แล้ว อยากเปิดร้านสักร้านหนึ่งขอเป็นร้านแบบของเท่
อ่า
ลูกค้า taste ดี
อ่า
ขายแพง ถ้าเราโปรสักด้านใดด้านหนึ่งของแม่งไม่มีวันถูกอีกต่อไปผมเคยขายมากสุด100เอ้ยไม่300แก้ว